สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว GreatBiker ครับผมกลับสู่รายการ GreatBiker Talk อีกครั้งหนึ่งแล้ว
ครับผม
ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณผม GPX Dare to Challenge เพื่อการสนับสนุนรายการเป็นรายการครับผม
แล้วก็นะครับอัปเดตข่าวสารของ GPX กันเช่นเคยนะครับ
ครับ
รถรุ่นล่าสุดของ GPX ที่เปิดตัวไปคือรุ่นอะไรครับ
ครับผม Demon 150 GR ครับผม
ซึ่งตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการนำเอาหนึ่งในรถที่ดังที่สุดของทาง GPX มาทำให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะด้วยการใส่ระบบหัวฉีด
ใช่
GPX FI เข้าไปนั่นเอง
ถูกต้อง
ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีว่าระบบหัวฉีดเนี่ยจุดเด่นหลักๆเลยก็คือช่วยในเรื่องของการจ่ายน้ำมันที่แม่นยำมากขึ้นกว่าระบบแบบคาร์บูเรเตอร์นะครับ
ครับ ถูกต้องครับผม
ซึ่งจะทำให้เจ้า GPX New Demon 110 GR FI คันนี้เนี่ย
ครับ
สามารถเดินทางได้ไกลยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ยังไม่เพียงแค่นั้นนะครับตัวรถเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงสีสันใหม่
ใช่ ครับ ถูกต้อง
นะให้มีความสปอร์ตเร้าใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวกว่าเดิมนะ
ซึ่งจะมาด้วยกันอยู่ 3 คู่สีนะครับก็คือสีแดงดำนะตัวโปรโมทเลย
ครับผม ครับ ครับ
สีแดงเทาแล้วก็สีดำทองนะฮะซึ่งราคาเนี่ยอยู่ที่เพียง
ครับ
66,800 บาทเท่านั้นมาถึง topic หลักใน talk ครั้งนี้ของเรานะครับ
สืบเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบัน นะเป็นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา
หรือว่าเรียกว่าเป็นโรคโควิด -19 นั่นเองนะฮะ
ครับผมก็คือด้วยความที่ว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเหมือนวิกฤตเหมือนเป็นยุคอโพคาลิปส์ไกลๆนะตอนเนี้ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องบอกว่า เราเอามา talk ในครั้งนี้เนี่ยอาจจะดูว่าค่อนข้างจะโอเวอร์ไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
มันปลุกปั่นเลยขนาดนั้น
แต่ เอาเป็นว่าแบบแก้ความเหงาๆช่วงนี้กันประมาณนะ
แก้เครียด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 ไป
แก้เครียดไปคือดูให้มันสนุกว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเกิดโลกเข้าสู่ยุคอโพคาลิปส์หรือว่ายุคล่มสลายเนี่ย
เออ อ่ะ
ถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกนะนึกภาพประมาณในเรื่อง Mad Max
เออ
เคนชิโร่ทันไหม
เคชิโร่บัตรเทพเจ้าดาวเหนือ
เทพเจ้าดาวเหนืออะไรอย่างนั้น
โอ้โห เอาแบบเอาง่ายๆพวกซีรีส์ซอมบี้ทั้งหลายอ่ะ
เอาแบบ
Walking Dead อะไรอย่างเงี้ย
ในช่วงที่ขาดแคลนอาหารนะขาดแคลนยารักษาโรคที่อยู่อาศัย
เออ ใช่
ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว
คนเหลือน้อยอะไรเงี้ย
สมมุติเฉยๆอย่าเพิ่งไปเครียดนะสมมุติ
สมมุติสมมุติสมมุติเออสมมุติสมมุติ
แล้วมันจะมีรถมอเตอร์ไซค์อะไรบ้างที่เหมาะกับสถานการณ์แบบนั้น
อ่ะ
ซึ่งจะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการจัดระดับทั้ง
ครับ
10 รุ่นต่อไปนี้เนี่ยมาจากทางเว็บไซต์
จ้ะ
bikerepublish.com นั่นเองนะครับ
เว็บไซต์เพื่อนบ้านนะ
จากประเทศมาเลเซียนั่นเอง
ครับผม
นะฮะเอาล่ะไปดูคันที่ 10 กันเลย
ครับผม
คันที่ 10 ครับ
มีสองรุ่น
มี 2 รุ่นโอ้โหไม่ธรรมดาเริ่มมาก็มี
ครับ
2 รุ่นละ
<laughs> ก็ยังงงๆอยู่
เป็นระดับ 10 ที่มี 2 คัน
ครับผม
เหมือนจตุรเทพที่มี 5 คน <laughs> อะไรอย่างนั้น
งงงงเหมือนกัน
นะ
อ่า
BMW F850 GS และก็
ครับ
Triumph Tiger แล้วยังมีอีก 2 รุ่นเลยนะ
อ่า
800 แล้วก็
800
900 cc นั่นเอง
คือจริงๆถ้าเกิดจะเอาให้ย่อยกว่านั้นเนี่ย800มันมีรุ่นอีก XRT XCA
อ๋อเยอะเยอะไปละอันดับ 10 จะเยอะไปไหน
<laughs> เยอะมากนะเออ
นะ อ่ะทำไมถึงต้องเป็นคันนี้ครับ
คือถ้ามองว่าในยุคล่มสลายอะ
อืม
เรื่องของถนนหนทางมันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนปัจจุบันนี้
ต้องวิบากวิบากหน่อย
วิบากหน่อยก็คืออาจจะแบบถนนที่เคยดีอาจจะเคยผุมันอาจจะพังเพราะว่าไม่มีใครมาดูแลรักษามันนะ
อืม อ่า อืม
รถที่มอเตอร์ไซค์ที่คนแบบอาจจะมองนึกถึงเป็นรุ่นเป็นแนวทางแรกๆก็คือรถ ADV นั่นแหละ
อืม ประมาณนี้แหละนะฮะ
ประมาณนี้แหละก็คือไม่คงไม่หนีไปจากนี้หรอกซึ่งเจ้าสองคันเนี้ยมันเป็นรถคลาสต่ำกว่า1,000
อืม
ซีซีแล้วก็เครื่องยนต์ที่แบบว่าไม่ได้แบบ
อ่า ไม่ได้น้อยเกินไป
แล้วก็ไม่มากเกินไป
ก็คือกำลังดีอ่ะกำลังดี
กำลังดีกำลังดีซึ่ง
อ่า
F850 เนี่ยจริงๆก็เครื่องมันก็เกือบ900 ซีซีนะ
ใช่ครับใช่
เออ
ก็ตัว 850 เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์แบบ
อืม
2 สูบเรียงนะ
ใช่
ในขณะที่ Triumph Tiger เนี่ยทั้ง 800 900 จะเป็นแบบ 3 สูบ
อืม
นะครับ ซึ่งอย่างไรก็ดีเนี่ยมันยังคงเป็นจำนวนสูบที่ยังบำรุงรักษาได้ง่ายอยู่นะ
ครับ ใช่ใช่
แล้วก็ character ของตัวเครื่องยนต์
อืม
คือพูดง่ายๆว่าถ้าอยู่ในยุคนั้นจริงๆเนี่ยเราคงไม่มีเวลามาใส่ใจเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์ตัวช่วยต่างๆแล้ว
อืม เออ ใช่
ซึ่งทั้ง 2 รุ่นที่ว่าเนี่ยมันไม่มีเรื่องของจุกจิกพวกนี้มาเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ใช่
ก็ถือว่าเป็นทางออกที่เหมาะสมนะแต่เนี่ยยังเป็นแค่อันดับที่
อืมอืม
10 อยู่มาไล่ดูกันเรื่อยๆอันที่
อันดับที่เก้าครับผม
9 ครับยังเป็นของค่าย
ครับ
Triumph อยู่ แต่ว่าเป็นรุ่น Scrambler 1100 นั่นเอง
อันนี้คือค่อนข้างแตกต่างจากตัวอันดับที่10นะเพราะตัวนี้จะเป็น
อืม
Scrambler
อ่า
จะเป็นเน้นในทางวิบากที่เป็นทางฝุ่นถ้าเป็นส่วนมาก
ใช่ครับ
เออก็คือจะยังขี่ลุยได้ในระดับหนึ่งไม่ได้แบบว่าไป
อืม
adventure เหมือนสองคันนั้น
อืม อืมอืม
แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นพื้นฐานของเครื่องยนต์ที่แบบเป็นเครื่องยนต์เพียวๆ
อ่า
ไม่ได้มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่มันวุ่นวายจุกจิกยุ่งยากอะไรมากมายคล้ายๆกันแต่ด้วยแนวทางที่บอกว่าเครื่องเขาใหญ่กว่า
อืมก็เหตุผลคล้ายๆกัน อ่า
เป็นเครื่องสองสูบที่ใหญ่กว่า 1,100 ซีซีเนี่ยก็คือมันทำให้บอกว่ามันครอบคลุมการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้น
ครับ ใช่ใช่
อ่า
ก็คือเรื่องของความคล่องตัวอะไรนี้อาจจะดูเพียวกว่า
อ่า
แล้วก็อย่างคันนี้เนี่ยเขาเด่นที่เรื่องของท่อไอเสียที่เขายกขึ้นมาค่อนข้างจะสูง
ใช่ อ่า ถูกต้อง
จากพื้นทำให้เวลาเราต้องขี่ผ่านพวกอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันก็คือสามารถผ่านไปได้ไม่ยาก
อืม อ่าครับผม
ประมาณนี้อ่ะ
ครับผม
ต่อมาคันที่ 8 ครับคันนี้ขยับมาเป็นรถของทางฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างกับคันนี้เลยเขาจะ
ครับ คาวาซากิ เวอร์ซิต 300X
คันนี้เนี่ย
หรือว่า 300 Cross นะอืม
เปิดตัวมาได้พักใหญ่ๆแล้วนานพอสมควรละ
โอ้โอ้พอสมควรพอสมควรแล้วก็จัดว่าเป็นรถ ADV เต็มรูปแบบนะ
ในคลาส 300
ในคลาสในคลาสประมาณ 300นะฮะก็คือ
เพียงไม่กี่รุ่นนะที่มีตอนนี้
อ่าใช่ถ้ามองในตลาดตอนนี้ก็ถ้าจะเอาเป็นแบบ ADV จ๋าๆเลยก็มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวแหละถ้ามองกันอย่างนั้นนะ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรุ่นนี้เนี่ย
อืม อืม
มันเป็นรถที่ราคาไม่แพงมาก
ใช่ไม่แพงอืม
นะฮะ คือถ้าคุณคิดจะซื้อเพื่อเก่งเพื่อตุนไว้ <laughs> เหมือนซื้อตุน
ก็ ซื้อตัว
ก็น่าสนใจคันนี้นะฮะไม่แพงมาก
เออ ครับ
แล้วก็เช่นเดียวนะครับ มันไม่ได้มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อนอะไรให้มากมายนะฮะแล้วก็
อืมใช่
ช่วงล่างเขาเนี่ยนะก็ค่อนข้างจะโอเค
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่ามันเป็นไม่ใช่ล้อแบบวิบากเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ออกจากแนว touring ด้วยซ้ำแต่ว่า
ครับ
ดูทรงแล้วเนี่ยมันก็คือสามารถขี่ไปในทางฝุ่นทางดินได้ประมาณหนึ่งเหมือนกัน
ครับผมนะ
นะครับ อ่ะคันที่ 7 ครับคราวนี้มาดูเป็นรถของทาง
ครับ
KTM กันบ้างกับ
อืม
KTM Carburetor Dirt Bike นั่นเอง
คือที่บอกว่าเป็นคาร์บูเรเตอร์รถไบค์เนี่ยเพราะว่า KTM เขามีรถที่เป็นวิบากที่เป็นหัวระบบคาบูเยอะมากหลายรุ่นนะฮะ
อืม ครับ เยอะมาก
ก็เลยทำให้บอกว่าเออเรารวบเลยแล้วกัน
อ่ะ
รวบมาไว้ในหัวข้อเดียว
คือรถวิบากของ KTM รุ่นไหนก็แล้วแต่ที่เป็นคาร์บูเรเตอร์เนี่ยก็คือเข้ามาอยู่ในระดับที่
ครับ
7 นี้นั่นเองนะฮะ
อ่า ล่าสุดตอนนี้ KTM เขามีทำรถวิบากหัวฉีดแต่เป็น2 stroke นะ two stroke ด้วย
อ๋อโอ้แนวมาก
เออ สองจังหวะนะครับก็คือเน้นแรงเลยแหละตอนนั้นเน้นแรงเลยแต่ว่าตอนนี้เราพูดถึงตัวคาร์บูเรเตอร์ก่อน
อ่า อืม อ่ะ
มันง่ายๆเลยครับคาร์บูเรเตอร์ครับเครื่องดูแลง่าย
เอาจริงอันนี้แบบไม่ต้อง
ดูแลง่ายมาก
แบบไปมีเครื่องวัดมีช่างอะไรที่แบบเยอะแยะอะไร
ไม่ต้องมาให้แบบมาตั้งหัวฉีดด้วยนั่นคือคุณหมุนแกลกหนึ่งปรับหัวคาบูจ่าย
อ่ะ ก็ได้ละคุณจะเอาขนาดไหน
หนาจ่ายบางเอาแรงเอาน้อยเอาอะไรมันมีข้อเสียอย่างเดียวคือถ้าคุณปรับจูนหนาไป
อ่า ก็แดกน้ำมัน
กินน้ำมัน <laughs> ใช่
<laughs> เยอะ
แค่นั้นเองจริงๆฮะ
แค่นั้นเองนะแต่ว่าถึงจังหวะนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องอาศัยความง่ายเขาไว้ก่อน
อืม ใช่
ก็ได้นะฮะ
ครับผม
อ่ะอันดับที่ 6 ครับอันนี้แปลกตานิดหนึ่งกับ Honda XR
ครับ ครับ คือถ้าคนมองว่าทำไมนึกถึงรถวิบากของ Honda เนี่ยไม่มองไปที่
อืม
CRF
ซึ่ง CRF เนี่ยจริงๆก็คนใช้งานกันเยอะนะ
อืม ได้แต่หรือว่า CRF ที่ขายในระดับ global ระดับตลาดจริงๆอ่ะ
อ่า
มันมีอยู่แค่250 L ใช่ไหม250
อืม
Rally แล้วก็โดดไป1,100เลย
อ่า คือจะขายในคลาสพวก middle class ไป
ใช่ขาดคาระดับกลาง
จริงๆเขามีตัว 450 แต่ว่าไม่ได้วางขายแบบเป็น mass
มันเป็นตัว R คือมันใช้เฉพาะสนามแข่งซึ่งมันไม่ได้แบบจะเดินไปโชว์รูมเพื่อจะสั่งซื้อมันจะลำบากหน่อยนึงนะพูดถึงนะแต่ถ้าเกิดมองว่า
อ่า ใช้ในสนามแข่ง อ่า ครับ
ในโมเดลวิบากเหมือนกันของ Honda เนี่ยที่ไหนที่น่าสนใจคือ
อืม
XR เพราะอะไร เพราะมีเครื่องตั้งแต่ 500
อืม
ไล่ไปถึง 650 cc
อ่า
มีทั้งหัวฉีด มีทั้งคาร์บูเรเตอร์
โอ้โหมีหลากหลายมาก
มีหลากหลายมาก ข้อเสียอย่างเดียวครับผม
อืม
คือเขาเลิกผลิตแล้วอันครับผม
อ่ะคันที่ 5
อ่า
ยังคงเป็นรถจากทางญี่ปุ่นนะครับกับ
ครับ
Suzuki DRZ 400
DR 400 นี้ต้องบอกว่าบ้านเรานี่ไม่เคยเห็นนะ
คือจริงๆบ้านเราอ่ะมี DRZ เหมือนกันแต่มันจะเป็นรุ่นอื่นนะฮะ
อืม ใช่
อ่า
จะมี
คันนี้นี่เด่นยังไงบ้าง
คันนี้เนี่ยคือมันเป็นรถ คือถ้ามองทรงเนี่ย มันเป็นรถที่แบบออกแนวโบราณโบราณหน่อยนะ
อ่า
รู้สึกไหมแต่มันยังขายอยู่นะทุกวันนี้
อ่าอ่า เอายังขายอยู่
ยังมีขายอยู่แต่มีขายเฉพาะในแคนาดา
โอ้โห โอ้ช่างกล้า
<laughs> แล้วมันเป็นรถที่ขายดีที่สุดรุ่นหนึ่งของซูซูกิ
<laughs> อื
ในแคนาดาด้วย
มอืมอืมอืม
แล้วก็มาด้วยความที่มันบอกว่ามันเป็นรถที่แบบอิงนวัตกรรมเก่าอะ
อ่า
เทคโนโลยีสมัยแบบเมื่อประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้วอะ
อันนี้เป็นเครื่องคาบูหรือหัวฉีด
เครื่องเป็นหัวฉีดแล้ว
อ๋อหัวฉีดแล้วอ่า
ก็เป็นหัวฉีดแล้ว แล้วก็คือมันพัฒนามาเรื่อยๆแต่ว่าก็อิงจากเทคโนโลยีเดิมๆเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ามันไม่ต้องมาวุ่นวายกับระบบอิเล็กทรอนิกส์
ครับ อ่า
เข้าโจทย์เดิมเลยนะเข้าโจทย์เดิมที่เราตั้งว่าคุณมีเครื่องยนต์คุณมีล้อมีลมยางคุณขี่ได้แล้ว
อ่า อืม มีน้ำมันด้วย <laughs> มีน้ำมันด้วยเออ
มีน้ำมันด้วยเออ เออง่ายๆคันนี้มันดูแลง่ายเอาง่ายๆนะอืม
นะฮะ อ่ะแล้วจะต้องบอกว่า
อืม
หลังจากนี้ไปนะ
อ่า
จะเป็นอะไรที่มันฉีกกันนะ จะเริ่มฉีกกันนะ
ฉีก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 มากๆแล้ว
อ่ะ มาดูลำดับที่ 4 ครับ
ครับ
IMZ Uran
อันนี้คือ
คุ้นไหมชื่อ
<laughs> อันนี้คือต้องมองแบบเฮ้ยอะไรวะ
เออ
ไม่รถพ่วงรถซาเล้งหรือยังไงยังไงไม่ใช่นะมันคือรถจากเยอรมันเหมือนกัน
อ่ะเออ อ่ะ
รถมาจากเยอรมันซึ่งมันใช้พื้นฐานมาจาก BMW R70
คือตัวที่เป็นตัวขับเคลื่อนนะ เป็นรถฝั่งขับเคลื่อน
อืม อืม
มันคือรถ sidecar นะ แต่ว่ามันก็คือมีการติดพ่วงด้านข้างมาให้
ครับ ใช่ใช่ครับผมก็คือใช้เทคโนโลยีสมัยก่อนเลยเหมือนแบบย้อนกลับไปสงครามโลกครั้งที่สอง
ใช่ใช่ใช่ตัว
อืม
R7 นะฮะก็คือเก่าเลยก็
อ่า R7 ใช่
แน่นอนครับ พูดรอบที่ 5 แล้วว่ามันจะไม่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาวุ่นวายด้วย
อืม ถูกต้องถูกต้อง
นะฮะ แต่ว่าคันนี้มีจุดขายที่ sidecar
ครับผม
คือคุณจะไม่ใช่รอดแค่ตัวคุณเอง คุณจะพาคนที่คุณรักรอดไปกับคุณได้ด้วย
หรืออาจจะเอาของมาใส่ <laughs> ใช้ขาแทน
เออใส่เสบียงอะไรอย่างนั้น
ใส่เสบียงเพื่อจะขับไปไหนก็แล้วแต่นะ
นะฮะ แต่ผมว่าข้อเสียมันอยู่นิดหนึ่งก็คือด้วยสรีระของมันเนี่ย
คือ
อาจจะแบบบุกป่าฝ่าดงได้ไม่มากเท่าไหร่นะ
เออ ใช่ใช่แล้วก็มันต้อง
มันจะกว้างนิดหนึ่ง
อาศัยเรื่องของทักษะในการขับขี่ค่อนข้างสูงกว่า
สูงสูง
เพราะว่ามันมีสามล้อ <laughs> มันจะเลี้ยวยากหน่อยนึง
คือถ้าคุณไม่เคยขี่รถพ่วงนี่คุณไม่รู้นะ <laughs> ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะ
เออจริง จริงจริงจริงนะ
มันแบนไม่ได้นะ แบนโค้งเอียงโค้งไม่ได้ มันต้องไปแบบเหมือนตุ๊กๆอะอารมณ์ประมาณนั้น
อ่า คือจริงๆรายการอ่ะไอซ์แมนเนี่ยเขามีแข่ง sidecar แต่สังเกตคนที่อยู่
เออ
sidecar เนี่ยจะไม่ได้นั่งอยู่กับ sidecar เลย <laughs> สังเกตนะ
<laughs> ใช่ใช่
เออ
นะฮะก็คือต้องมีฝีมือประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ
ครับผม
อ่ะอันดับที่ 3 ครับ
ครับ
Rokon
ครับผม
Rokon เนี่ย
อืม
เป็นยังไงบ้างฮะคันนี้
จริงๆคันนี้มันถูกสร้างมาเพื่อการสำรวจ
อืม
สร้างมาเพื่อการเกษตรหรือว่าการแบบบุกเข้าไปในป่าในเขาเออ
บุกเบิกเพื่อหาพื้นที่ใหม่ๆ ในการทำอะไรบางอย่าง
ใช่ ใช่มันมีจุดเด่นอยู่ที่เรื่องของระบบขับเคลื่อน
ใช่ไหมฮะ เป็นยังไงครับ
มันเป็นแบบระบบขับเคลื่อนแบบสองล้อ
อ๋อ two wheel drive สำหรับมอเตอร์ไซค์
two wheel drive ใช่ก็คือมันมีเกียร์ถอยหลังด้วยนะคันนี้
เอามีถอยหลังด้วย
ใช่มันคือสมมติว่าเราขี่ไปติดหล่มอยู่ในป่าเนี่ยถ้าเกิดรถมอเตอร์ไซค์ไปจะอาศัยแรงหมุนจากล้อหลัง
โอ้ อ่า อืม
ใช่ไหมเพื่อจะ
อืมอืม
ปีนขึ้นไปแต่อันนี้เราสามารถเปิดให้ล้อหน้ามันหมุน
ก็คือช่วยตะกุยได้
อ่า ประมาณนั้น
ซึ่งนี่เป็นข้อดีของเขาที่ว่ามันจะไปในทางที่มันลำบากได้ดีกว่าคันอื่นๆ
อืม
แต่ว่ามันมีขับเคลื่อนแบบอย่างเงี้ยมันดูแลยากไหม
ใช่ อืม ดูผมว่าดูแลยากไปสองเท่า
มันก็ต้องยากนะ
<laughs> ใช่
ก็ต้องอาศัยความชำนาญนิดหนึ่งนะของช่างที่ดูแล
ครับผม
แต่ว่ามีไว้อุ่นใจกว่าแน่นอนนะขับเคลื่อน 2ล้อ
ใช่ครับผม นะ
อ่ะลำดับที่ 2 ครับ
ครับผม
Honda ครับ
อันนี้คุ้นเคย โมเดลนี้นะเป็นรถยอดนิยมของค่ายปีกนกฮอนด้านะครับเป็นยอดขาย100
อ่ะ
ล้านคัน
ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นรุ่นที่สร้างความเป็น
อืม
Honda มาในทุกวันนี้เลยก็ว่าได้
ใช่ คือมันต้องคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะพูดถึงเพราะว่ามัน มัน simply อ่ะมันคือแบบอะไรที่ง่ายๆ
อืม
อืม
คือผมว่าสาเหตุที่เขายกมาให้เป็นอันดับที่2เนี่ย
อืม
ไม่ใช่ว่ามันจะลุยได้ดีกว่ารุ่นอื่นหรือว่ายังไงนะฮะแต่ด้วยเป็นที่ความเรียบง่าย
ใช่ อืม
ความที่ขอให้เรามีความรู้เรื่อง mechanic ระดับหนึ่งอ่ะก็สามารถดูแลรักษาได้
อ่า ใช่
ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะฮะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
อืม
ผมมองว่ามันเป็นรถที่คนส่วนมากก็น่าจะมีกัน
อืมอืม
ถึงเวลาที่ถึงยุคนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็น่าจะอย่างน้อยก็มีติดบ้านสักคันหนึ่งวะเอาแบบไว้ใช้ตรงนี้ได้
อืม เออ เออ
ใครๆก็ขี่ได้คุณอย่าลืม
เออ
คุณไม่ได้ว่าจะขี่คนเดียวแฟนคุณลูกคุณหรือพ่อแม่อะไรของเราเนี่ย
อืม อาม่าอากงอาเหล่าอึมอะไรเงี้ยนะเออ
จะเข้าไปขี่ไอ้คันนี้เป็นพ่วงใส่คัน <laughs> ก็จะดูลำบากไป
เออเออลำบากไปใช่เออ
นะ ถ้าคันนี้เนี่ยมันมีความเรียบง่ายในตัวอยู่แล้วก็
อืม
ขี่ได้ประมาณหนึ่งแหละ
อืม
คุณอยากลุยคุณก็เปลี่ยนยางวิบากใส่ไป <laughs> มันก็จะลุยได้ประมาณหนึ่งละ
เออ ผมมองอีกแบบหนึ่งคือด้วยความที่ยอดขายเขาเป็นแบบ100 ล้านคันทั่วโลกไง
ครับ
เรื่องของอะไหล่มันน่าจะมีเยอะ
ถูก
เออ
ใช่อันนี้ก็อย่าลืมเพราะว่า ถึงอยู่ที่อะไรมันหายากเนี่ยคุณก็ไปตามร้านตามอะไรมันก็ต้องหาได้ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงหาเทียบหาอะไรพอได้อยู่นะ
เออ อืม เออใช่เออ
อ่ะแต่นี่ยังไม่ใช่ระดับที่1
ยังฮะ
นะมาดูระดับที่1นะครับ
อันนี้คือแบบขยี้ตาเลยทีเดียวนะคันนี้
โอ้โห ใช่หรือเปล่านะกับ Motoped Survivor Bike
อันนี้ตรงชื่อเลยชื่อตรงรุ่นเลยผมมองงี้ผมให้นิยามว่ามันคือจักรยานติดเครื่อง
ชื่อก็บอกแล้ว จักรยานติดเครื่อง
อ่า ผมมองงี้นะเพราะว่ามันรูปทรงของมันเป็นจักรยานเสือภูเขา mountain bike เลยนะแล้วก็มีเครื่องยนต์มีถังน้ำมัน
ครับครับผม
แล้วก็ผม ทางข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมีเครื่องยนต์ให้เลือกถึง2ขนาด
คือ
50 cc กับ125 cc
50ก็อาจจะไม่ได้เร็วมากเท่าไหร่
ขี่ชิวๆชิวๆพอได้พอจะวิ่งหนีซอมบี้ได้ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริง
พอได้นะ ซอมบี้บางเรื่องนี่มันวิ่งเร็วมากนะ
คิงดอมวิ่งโคตรเร็ววิ่งเร็วไปไหน
<laughs> โคตรโหดนะแต่ว่าอีกรุ่นอย่าง 125 cc เนี่ยก็อาจจะเอาไปใช้งานจริงจังได้มากขึ้นนิดหนึ่งนะ
เออ ใช่ ใช่ครับผม
สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย
อืม
มันมีปืนกลมาให้ด้วยเอาไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ น่ามาให้
อ๋อหน้าไม้
เอออันนี้ไม่รู้ว่าเขาตอนซื้อเขาแถมให้มันเป็นพ็อปติกก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ปืนกลจะโหดไป แต่ผมว่ามันเหมือนแบบสีอะไรมันเป็นโทนเดียวกับตัวรถเลยนะมันน่าจะเป็นมีขายตรงรุ่นหรือเปล่าอันนี้ต้องไปดู
อืม เออ
detail อีกทีหนึ่งแล้วกัน
ใช่
แต่ข้อดีที่สุดของมันก็คือว่าถ้าคุณน้ำมันหมดเนี่ยคุณยังสามารถปั่นได้นะฮะ
อืม อืม ใช่ จะอยู่กับเราจนกระทั่งโซ่ขาดนะฮะ
จนนาทีสุดท้ายเพราะว่าคันอื่นอีก 9คันน้ำมันหมดนี่คุณไม่ทิ้งก็ต้องจูงอ่ะมีอยู่ 2อย่าง
<laughs> ใช่ อ่า สองอย่างใช่
แต่คันนี้ยังปั่นได้นะถ้าโซ่ยังไม่ขาดนะครับ
อ่า ครับผม
อ่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น
จ้ะ
เรื่องที่เอามาให้ดูแบบคลายเครียดแล้วกัน
What if what if นะ
อย่าไปดูแล้วเครียดกว่าเดิมนะมันเป็นเรื่องสมมุติขึ้นมาเฉยๆ
ใช่ ครับผม นะ
นะเพราะว่า สถานการณ์โควิดในปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
รุนแรงก็จริงแต่ว่า
อืม
หลายๆประเทศเนี่ยก็เริ่มจะคุมอยู่แล้ว
อ่า
นะอย่างประเทศจีนเนี่ย
อืม
เขาก็เริ่มมีมาตรการที่เข้มงวดเข้มแข็งนะร่วมมือร่วมใจกันก็ผ่านไปได้
อืม ครับ
ก็หวังว่าทุกคนจะผ่านพ้นไปได้ตัวเราเองที่ทำได้เนี่ยก็คือ
อืม
ดูแลตัวเองปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตามการขอร้องความร่วมมือจากทางเจ้าหน้าที่นะ
อืม ครับ คำอ่าใช่ใช่
ดูแลคนที่เรารัก
อืม
พ่อแม่พี่น้องแฟนลูกหลานครอบครัวนะแล้วก็
อืม ครับ
อย่าเอาตัวเองไปที่เสี่ยงนะฮะแต่ก็อย่าไปวิตกมากจนเกินไป
ครับผม ใช่
นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราสองคนเนี่ยก็ไม่ควรจะมาอยู่ใกล้กันขนาดนี้นะฮะ
ใช่
ในคลิปนี้แต่ว่าเอาเป็นว่าจะเป็นคลิปส่งท้ายในช่วงสถานการณ์นี้ก่อนละกันนะครับ
อ่า ครับผมเราจะเบรกกันสักหน่อยหนึ่งอืม
นะ ก็คือจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเนี่ยเราถึงจะกลับมานั่งทอล์กกันแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะแต่
อืม แต่อืม
ยังจะมีรายการ GreatBiker Press ที่เป็นข่าวมอเตอร์ไซค์นะฮะจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกๆวันเหมือนเดิมเพียงแต่จะไม่มี
อ่า อืม ใช่
feel มานั่งคุยแบบนี้เท่านั้นเอง
ครับผม
นะก็ไม่ได้หายไปไหนถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยเราจะได้พบกันอีกอย่างแน่นอนครับ
อืม ครับผมสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกผม GPX Dare to Challenge เพื่อความสุขในการเป็นการครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งไว้เราคลิปใหม่จะไม่ลืมกันนะจ๊ะสวัสดีพวกผมสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสที่เหมาะสมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge